บอกบอกหมูใจเย็นบอกหมูนั่งก่อนแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ เดี๋ยวให้ให้สั่งคำสั่งก่อนค่อยเปิดบ้างสิบอกเขา
เดี๋ยวสั่งคำสั่งก่อนค่อยเปิด
เออ มานี่บักลาเป็นยังกับบักน้อย
ป้าหมูอะไร
มันกวนตีนล่ะ
คุยกันดีๆมานั่งคุยกันมันกวนตีนแบบไหนมาใจเย็นบอกหมูบอก
มึงพาหมูมาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งหมูกันมาจะเฝ้าเฮ็ดสั่งหมูกัน เฮ้ยอย่าเฝ้าเฮ็ดบ้างสิ
จะเฝ้าเฮ็ด
เออ
อุ้ยคือมาหลายแท้ ไปแล้วนั่นน่ะ แม่งวัยรุ่นแก๊งไหนเนาะบัดนี้ มึงพาไปมาหน่อย
พ่อหมูมา
หน่อยมึงพามาหลายแท้มึงพามาหาไผ
มาหาบุกหน่อย
เออ หน่อยเอาแล้ววะ โว้เป็นซีบเลยมือนี่มึงพามาหลายแท้
ที่มันใส่เขียวบุกหน่อยมันกวนตีน
โอ้ยใส่เขียวเลยบัดนี้ ยำเลยบ่
แมน
โอ้ย ไปบอกกันเอาใส่นี่เด้อ
เออ
หานี่ก่อน
มันมาหาไผ
มาหาบุกหน่อย
บักน้อยเป็นยังเยก
มันกวนตีน
มึงเอาหมูมาหลายปะนี่นะ
อืม
มึงเอามาหลายเถอะ
เดี๋ยวมันใส่แขวมัน
อุ้ย เฮ้ยมันเฮ็ดหยังผิด
มันกวนตีนล่ะ
มันกวนตีนแบบไหน
มันด่าล่ะ
โอ้บ่เกี่ยวเด้อไอ้ไอ้บ่เกี่ยวเด้
อืม
โอ้ บักน้อย มามึงเป่าเลยกูบ่ห้ามแล้วบักน้อย
ไปละ
บอกมันพาปูนมาเบิดเลยมึงไปเชื่อดิ
เฮ้ยมึงคือบ้ามาหลายเนี่ย
ทหารกูไปใส่แล้วคนรักษาความปลอดภัยกูไปใส่
มึงใส่อะไร
โอ้ย
มึงใส่อะไร มาดิล่ะ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 กูบอกเกี่ยวน้อยน้อยน้อย เฮ้ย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 โอ้ยมึงจะเล่นยังไงเนาะ เฮ้ยตายแล้วบักน้อยกูเดี๋ยวเดี๋ยวส่งหน่วยมาเจรจาไฟ ไอ้ไฟเอากับบักน้อยมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหตุกันมาพี่คน มาพี่คนมาเจรจากันก่อน อู้มันเอามูลมาเต็มเลยอาญาเลยบาทนี่ อุ้ยตัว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 เฮ็ดจังไดบาทนี่ มานี่บักลาเป็นหยังกับบักน้อย
ป้าหมูอะไร
มันกวนตีนล่ะ
คุยกันดีๆมานั่งคุยกันมันกวนตีนแบบไหนมาใจเย็นบอกหมูบอก
ไม่
มึงคือพาหมูมาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งหมูกันมาจะเฝ้าเฮ็ดสั่งหมูกัน เฮ้ยอย่าเฝ้าเฮ็ดบ้างสิ
จะเฝ้าเฮ็ด
เออ รอคำสั่งก่อนบ่
โอ้มึง
มาเคลียร์กันมานั่งมานั่งคุยกัน
มึงคือสั่งเลย มึงคือสั่งมึงคือสั่งหมูมึงแดะ
อู้กล้วยเนาะ
บ่
บ่อู้หลายแต่มึงเอากาเอามันเสียชีวิตแล้วบ่
กูบ่ย่านให้บ้านน้ำหมอง
มันมันเฮ็ดหยังบักล่ะ
ฮะ
มันเล่นเล่นเกมแล้วมันด่าจิ
ทำนี่มึงเอาผ้าหมูมา
เออ
มึงคือเกาเหรอวะ
บอกบักทหารกูไปใช้ระบาดนี่
หยังล่ะ
มึงก็หนีมึงก็มารักษาความปลอดภัยเบิ่งให้เขาบุกมาได้ยังไง
ครับ ง่อยมาหลายปานนี้ผมก็เรียนแล้วเนาะ
บอกบอกหมูใจเย็นบอกหมูนั่งก่อนแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ เดี๋ยวให้ให้สั่งคำสั่งก่อนค่อยเปิดบ้างสิบอกเขา
เดี๋ยวสั่งคำสั่งก่อนค่อยเปิด
เออ โอ้โหตัวตึงไม่มีของแท้ไอ้เลียเฮ้ยโอ้สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบู มี เอฟ ซี มาหามาแต่ไสเนี่ยบักละ พากันมาแต่ไสเนี่ย มาแต่เกษตรโอ้โหมามากมายเลยเกษตร มันเจอ บ้านน้ำมองกันบ่เนี่ย ไสบ้านน้ำมองกันเนาะ โอ้โหมาจากบ้านน้ำมอง จุ่มนี่สิอยู่นี่จุ่มนี่มาแต่เกษตรบ่ บักลาคือพากันมาหลายคนเนี่ย มาถ่ายแข่งกับบักน้อยบ่ โอ้โหหลายแห้งมาเป็นกลุ่มเป็นโงนเลยพี่น้อง สู้ขึ้นมาถือขึ้นมาบ่เนี่ย ขึ้นมาถือ ฮะ มานี่มานี่ส่งส่งตัวแทนมาเจรจาบ่ก็อ้ายเบิ่งบ่ได้บอกเก่งๆบอกนี่บ่แม่งคือนักมวยเถอะวะยืนนี่ดิ ตัวแม่มาว่าจังได ตัวแม่มาว่าจังได หน่อยมึงมาบอกลุงน้องมึงดูหน่อยบอกลุงน้องมึงดูมันคือเบาๆมาบอกลุงน้องมึงเรื่องคือเบาๆ พากันมาจากคนน้อง
กูคือบ่เว้า
สิบเอ็ดคนกลับให้ครบเด้ มากันเป็นกลุ่มเขาว่าตีบ่ บ่คันตีบอกบอกนี่เด้อมันสิเชี่ยให้นี่ <laughs> โอ้โหยินโอ้ดีใจดีใจมาหลายมายินดีต้อนรับสู่อาณาจักรบ้านบู ว่าแต่สิมาท่าแข่งรถแม่นบ่ ฮะ แข่งกับแข่งกับไอ้ฝ่ายเด้อน่ะ อืม โอน บักน้อย <laughs> เอ้ามาแล้วก็หาหม่องนั่งเด้อมันบ่มีหม่องนั่งอ่ะยังเฮ็ดบ่แล้ว ขอบคุณที่มาเยี่ยมมายามมาทุกเมื่อพี่น้องเขาเอิ้นว่ามาตาใสเยก มาหน่อยมาพี่ บางนี่ตัวตึงเนาะ คือไอ้บอกแล้วเนาะคือในคลิปก็คือในคลิปถูกบ่
ถูกครับ
ข้างหลังเบาม่วนได้แม่นบ่ เออหูขี่กูเนี่ยสิว่าอีก <laughs> หยอกหยอกเด้ออ่ะพี่น้อง นี่แหละครับมาเยี่ยมมายามดีใจแห้งมาสู่อาณาจักรบ้านบูยินดีต้อนรับเด็กน้องหนูๆวัยรุ่นทุกคนเด้อมากันได้ทายคอนเทนต์ทายหยังเมื่อกี้เป็นการคายคอนเทนต์กันซื้อๆเด้อครับต้องขอโทษขออภัยในความบ่เหมาะสมครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ